สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมแบทยิน Channel นะครับ ตอนนี้ก็ผมจะมาเล่นตำแหน่ง อ้าว ตอนนี้เหลือตำแหน่ง mage นะครับ ก็คือผมจะเล่นตำแหน่ง mage นะครับ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
มีใครจะเลือกบ้างตอนนี้ ผมน่าจะเล่นตัว จะมาเล่นซาต้านะ อันนี้ผมจะแบน ตัวจับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เล่นซาต้า ตอนนี้นะครับคือซาต้าเขา ปรับ skill ให้ลดลงนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาซิปมาก็ดีนะ เอ๊ะเดี๋ยว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอาตัวอะไรมาฟาร์มเนี่ย สุดยอดไปเลย ตอนนี้ก็จบจริง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ หอนึกว่า มันจะฟาร์มซะอีก
เหลืออีก10 วินาที
หรือว่าจะฟาร์มอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวไปเจอในเกมนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
แต่ไม่รู้ตอนนี้มันเสียงดังหรือเปล่าครับผมจะปรับให้เสียงมัน นิดนึง โอเคนะครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ
I will finish what I started.
ขั้นตอนแรกเราต้องไปเคลียร์กลางก่อนนะครับ เฮ้ยตอนนี้มากันสองคน
The wind is at my command. Those who are high above
แม่จะมายิง
not hear the cries of the abandoned.
มันน่าจะเฮ้ยนี่ก็ฟิกเกอร์ไปแล้ว แย่งเลย
These chains
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
cannot keep me down.
โอเคเดี๋ยวก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องเคลียร์ประมาณ2ครั้งครับ
First blood. An ally has been defeated.
ทีมคุณภาพ ผมว่าต้องไปเคลียร์ที่ข้างบนก่อนนะครับ
My wings grant my people and I hope.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
No high to climb.
ตอนนี้ด้านล่างก็กำลังบวกอยู่นะ
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
You have defeated an enemy.
รับไป 1ช็อต <laughs>
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ก็จบกันเลยนะ
An ally has been defeated.
เอามันเอามัน เอามัน
Enemy double kill. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
อุ๊ย เกือบตายเกือบตายไหมเนี่ยจะตายไหมเนี่ยจะตายไหมเนี่ย
Enemy double kill.
ตอนนี้ก็ผมขอกลับก่อนนะตอนนี้ไม่มีเลือดเอ
Finish what I started.
้ ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs>
The wind cometh!
ว่าไงจ้าโอ้โหมาห้าวกับพี่เหรอโอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แหนจะเอากับพี่อะ <laughs>
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Been defeated.
The wind is at my command.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ก็ข้างล่างก็มันบวกอีกแล้วนะ ต้องรีบไปช่วยซะแล้ว เฮ้ยตอนนี้ มากัน4คน
Those who are high above
พี่วาต้องไป เคลียร์ข้างบนก่อนนะ
do not hear the cry.
Shut down.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
บวกกันอีกแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
น่าจะ ตีดักอยู่นะใช่ไหม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
My wings grant my people.
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
An ally has been defeated.
มากัน2คนนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
I will finish what I started.
ยังไงละ จ๊ะยังไงละจ๊ะ
Cyclone!
An ally has been defeated.
These
ว่า
cannot keep me down.
ต้องไปช่วยด้านล่างแล้วนะ ปิงโอเคไม่เป็นไรพี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
This is the source of the mayhem. Wow!
An ally has been defeated.
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
Enemy ultimate!
ผมตกใจดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Those who are high above do not
An ally has been
ลีล่ามาแล้วนะตอนนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
defeated.
อุ้ย
Enemy onslaught.
โอ้ my god
Your tower has been destroyed. Shut down.
ตายหนึ่งเฮ้ยยังคุ้มอยู่นะ
You have defeated an enemy.
<laughs>
ป้อมเลน
An
น่าจะคุ้ม
กลางของเราถูก
ally has been
อยู่นะ
โจมตี
defeated.
ตอนนี้ดูสถานการณ์คือไม่ค่อยดีอะ
Your tower has been destroyed.
Il Kochung Shunmin.
Enemy ultimate.
อุ๊ย
No mountains are too high to climb.
Enemy double kill.
อุ๊ย ได้อยู่
Shut down. Enemy ultimate.
ที่น่าจะกลับแล้วนะตอนนี้ ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอ้โห มันอัด นี่แน่
Ultimate. Your tower has been destroyed.
กดทีม5แล้วเลเวลมันยากอะ
Shut down.
The wind is at my command. My wings grant my people and
ถอย
ตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่แล้ว
I hope.
<laughs>
Cyclone!
เฮ้ย ที่ตรงกลางได้อีกไหม
Those who are high above do not hear.
An ally has been defeated.
มันจะมีมอนยืนบวกอยู่ อุ๊ยขอโทษ
Down. Enemy bloodbath.
ขอโทษด้วย Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your tower has been destroyed. Enemy dominating.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
จบตานี้
Enemy double kill.
อ๋อโดนจับ
You have defeated an enemy.
อ้าวได้ไปหนึ่งตัว
Your tower has been destroyed.
Your team has destroyed a tower.
Welpan Goryampan.
Holy Dragon has been defeated.
ตอนนี้ข้างบนก็มีเริ่มบวกกันแล้วนะ
Shut down. You have defeated an enemy.
No mountains are too high to climb.
Ultimate.
เอ้ยด้านล่าง <laughs> ด้านล่างก็จะแตกเฮ้ย เขาไม่ให้กลับซะด้วยไม่นะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เขาไม่ให้กลับซะด้วยนะ ไม่โดน <laughs> ไม่
Enemy legendary.
ตาย เออนั่นแหละทันทีโร่เออนั่นแหละสวย
Onslaught.
เออนั่นแหละ
Double kill. Shut down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โหดเกิน
Vedalin Kosunyan Kosil.
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเอ้ยไม่ทันด้วย
The wind cometh!
ไม่ทันซะด้วย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ว่าน่าจะเอาดาร์กนะ ความคิด ดีมาก
Cannot keep me down.
อุ้ย
Dark Slayer has been defeated.
เรียบร้อยเราได้ไปละ
An ally has been defeated.
เอื้อ แรก
You have been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. Aced.
แล้วก็ เกมนี้ก็จบพ่าย
An ally has been defeated.
หมดโดม
ขอโทษด้วย ป้อมในของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยหมดโดม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อย่าจบไม่ คลิปนี้ก็ไม่สำเร็จนะครับ ตอนนี้แรงก็เหลือแค่ V ก็จบไปแล้วนะครับ ก็คือ แมดยิน Channel นะครับ ก็คือไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ จบไป อย่าเข้ามา ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก โอ้